สวัสดีครับ เกษตรตามฝันนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงวิธีการ กำจัดวัชพืชนะครับ ตามแนวทางของฟุกุโอกะนะครับ ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่จะสอนให้เราเรียนรู้นะครับในการ อยู่ร่วมกันนะครับ กับธรรมชาตินะครับผม ท่านได้สอนวิธีการกำจัดวัชพืชไว้นะครับ นั่นก็คือ ท่านบอกไว้ว่าการกำจัดวัชพืชที่ดีที่สุด นั่นก็คือการปลูกพืชที่เราต้องการลงไปนะครับผม ครับ ผมก็ได้นำแนวคิดนี้ มานั่งวิเคราะห์อยู่หลายครั้งจนได้สรุป วิธีการแก้ปัญหานะครับ วันนี้ ยกตัวอย่างก็คือ ปัญหาหญ้าคานะครับผม วิธีการแก้นะครับ ของผมนะครับก็ได้นำข่านะครับมาปลูกลงไปในหญ้าคานะครับผม ครับ หญ้าคาเพียบเลยครับ ครับ เมื่อ ต้นหญ้าขึ้นสูงนะครับหญ้าคาขึ้นสูง เราก็ มาทำการถอน หรือว่าตัดหญ้าคาออกนะครับผม เราก็เอาออกเฉพาะนะครับ บริเวณรอบๆต้นข่านะครับผม แล้วก็ถอนหญ้านะครับออกจาก รอบๆต้นของต้นข่านะครับผม ที่ใช้ต้นข่านะครับเพราะว่าข่าเขาจะมีรากที่แข็งแรงนะครับ ลักษณะเป็นพุ่มกว้างนะครับสามารถที่จะต่อสู้กับ ต้นหญ้าคาได้นะครับผม ครับ อันนี้เป็น วิธีการกำจัดหญ้าคานะครับ โดยวิธี การปลูกพืชที่เราต้องการลงไปนะครับผม พืชที่มีความแข็งแกร่ง นะครับสามารถที่จะสู้กับ ต้นวัชพืชที่เราไม่ต้องการได้นะครับผม ซึ่งในแนวความคิดนี้อาจจะหมายถึงว่า ให้เราใส่ใจนะครับในการปลูกพืชนะครับ มีการดูแลถอนหญ้าใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ให้อยู่กับธรรมชาติให้ได้นะครับ ไม่ต้องใช้สารเคมีในการกำจัด วัชพืช เพราะอีกในหนึ่งวัชพืชก็จะช่วยคุมดินนะครับ แล้วก็ทำให้โครงสร้างของดินดีขึ้นนะครับ รากของเขาก็จะชอนชัยทำให้ดินร่วนซุยนะครับผม ครับแล้วก็พวกเศษพืชต่างๆก็สามารถทำเป็นปุ๋ยได้นะครับ ไม่ต้องกำจัดนะครับ ผมคิดว่านี่คือแนวทาง ที่ปราชญ์ญี่ปุ่นท่านนี้กล่าวไว้นะครับ ก็คือ การอยู่ร่วมกับธรรมชาติให้ได้นะครับผม ครับ สรุปก็คือนะครับผม คำกล่าวของท่านที่ว่านะครับ การกำจัดวัชพืชที่ดีที่สุด ก็คือการปลูกพืชที่เราต้องการลงไปนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ